ผมบ่ฮู้ ผมบ่เข้าใจว่า ทุกมื้อนี่มันมีหยังเกิดขึ้น เป็นหยังมันจึงเป็นแบบนี้ไปได้ การเกิดสงครามโลกนั้นมันเฮ็ดให้ผู้คน หลายต่อหลายร้อยหลายต่อหลายแสนหลายต่อหลายล้านได้เกิดล้มตาย ลูกเต้าตายจากพ่อแม่ ผัวเมียได้แยกทางจากกัน ทุกคนบ่มีความสุขบ่มีทางสร้างสรรค์บ่มีทางอยู่ดีกินดี มีแต่ผู้คนตั้งหลายพันหลายล้าน ที่ได้ต่อต้าน เพื่อต้องการความสงบสุข แต่ ก็มันก็มีตั้งแต่ศัตรูที่ยื้อแย่งแข่งกัน ประเทศนี้ฆ่าประเทศนั่นประเทศนั่นฆ่าประเทศนี้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่นำมาประหัตประหารกันมันก็เป็นอาวุธที่ร้ายกาจรุนแรงที่สามารถ บังคับจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งได้โดยที่บ่ต้องใส่คนแบกไปโยนใส่หรือไปถิ่มใส่ฉะนั้นผมคิดว่าต่อไปนี้ เป็นหยังคนเฮาทุกคนจังบ่หันหน้าเข้าหากันบ่ว่าสิเป็นชนชาติใดประเทศใดบ่ต้องแบ่งชั้นวรรณะบ่ว่าสิเป็นเยอรมันบ่ว่าสิเป็นชาวยิวบ่ว่าสิเป็นรัสเซียบ่ว่าสิเป็นอิหยังก็แล้วแต่น่าสิร่วมกันหันหน้าเข้าหากันเว้ากันคุยกัน แล้วก็ตกลงกันในทางที่ดี บ่จำเป็นต้องให้มีสงครามเกิดขึ้น ให้มีแต่การทำมาหากิน ซอยกันทำมาหากินซอยกันสร้างสรรค์เศร้าซะการสร้างอาวุธเฮาต้องสร้างสิ่งดีๆสร้างสิ่งงามๆเพื่อที่จะต่อสู้กับสภาพแวดล้อมของธรรมชาติที่มันอาจจะมีการแล้งมีการน้ำท่วมมีการบ่มีน้ำมาเพื่อที่ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารฉะนั้นในตอนนี้ ผมคิดว่าพวกเขาพร้อมแล้วแม่นบ่ สิต้องต่อสู้กับชีวิตอย่างแท้จริงโดยที่บ่แม่นการทำสงครามบ่แม่นการเอาอาวุธประหัตประหารกันการเว้าการคุยกันการเจรจากันทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปตามที่เฮาต้องการเฮาต้องซอยกันฮักกันคือกันกับพี่กับน้องอยู่กันอย่างมีความสุขบ่ต้องเข็นฆ่ากันบ่ต้องว่าเป็นยิวบ่ว่าต้องเป็นเยอรมันบ่ว่าต้องเป็นรัสเซียบ่ต้องเป็นอังกฤษบ่ว่าไผก็สร้างต้องหันหน้าเข้าหากันคุยกัน เว้ากันแล้วก็ตกลงปลงใจกัน พร้อมใจกันเฮ็ดแต่แนวดีๆบ่ต้องฆ่ากันฆ่ากันไปเฮ็ดหยังฆ่ากันแล้วก็เท่านั้นคนที่ตายก็ตายไปคนที่อยู่ก็เสียใจที่ญาติพี่น้องได้สูญเสียพ่อแม่ได้ตายไปลูกเต้าได้ตายไปเฮาต้องต่อสู้กับสภาพแวดล้อมก็ลำบากพออยู่แล้วธรรมชาติมันเฮ็ดให้เฮาโหดเฮาก็ต้องสู้กับมันแต่ว่าเนี่ยแบกอาวุธไปฆ่ากันเอาปืนไปยิงกันเอาระเบิดไปโยนกันเอาเครื่องบินไปยิงบอมกันมันก็โหดโหดสาหัสเลยทีเดียวบ่น่าจะเป็นแบบนั้น หันหน้าเข้าหากันแล้วจับมือกันเป็นหนึ่งเดียวกันบ่ว่าสิเป็นชนชาติใดประเทศใดต่างภาษาต่างสำเนียงแต่ถ้าหากว่าหันหน้าเข้าหากันเฮาสิเป็นคนกลุ่มเดียวกันและมีความสามารถที่อยู่กันได้อย่างมีความสุข หยังมี มีหยังกิน แลกกันกิน มีหยังเฮ็ด แลกกันเฮ็ด ไผขาดหยัง ซอยเหลือซึ่งกันและกัน ทุกอย่างมันต้องเป็นจุดเดียวกัน คือจุดความสุข ทุกคนต้องมีความสุขพร้อมกัน บ่จังซั่น บ่ต้องคิดว่าโลกนี้เป็นโลกของไผ มันเป็นโลกของทุกคน โลกหน่วยนี้อยู่กันได้ทุกคน อยู่กันได้ทุกชาติ ทุกภาษา อยู่กันได้ทุกชีวิต กูเว้าไปได้ยังไงวะ เฮ้ย เฮ้ย
เสียงคุ้นๆหู
แอนนา คันแม่นเจ้าบ่ตาย เจ้าอยู่ไสก็ซ่าง เจ้าอาจสิจำข้อยได้ จำได้บ่ ช่างตัดผม คนเฮาเกิดมาในโลกแล้ว บ่จำเป็นดอกสิต้องหนี ปักหลักต่อสู้ เฮ็ดให้ถืกในทางที่ดี ข้อยยังฮักเจ้า ข้อยยังคิดฮอดเจ้า ข้อยสิเสาะแสวงหาเจ้า เจ้าสิอยู่ไสก็ซ่าง ข้อยต้องหาเจ้าให้พ้อ ชีวิตของข้อยขาดเจ้าบ่ได้ คันข้อยขาดเจ้า ก็คือกันกับบ่มีความหมายในชีวิต ถ้าข้อยเด้อ ถ้าข้อย ข้อยสินำหาเจ้า แอนนา หวังว่าเจ้าก็คือสิถ้าข้อย และคิดฮอดข้อย แอนนา เบิ่งดู ท้องฟ้าแจ้ง เห็นบ่
เมฆ เมฆหมอก เมฆหมอกกำลังสิหายไป
แอนนา เบิ่งดู ท้องฟ้าแจ้ง เห็นบ่
เมฆ เมฆหมอก เมฆหมอกกำลังสิหายไป